สวัสดีครับ ก็เข้ามาสู่ช่วงบทวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานนะครับ วันนี้ก็มีหลาย paper ด้วยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็มีคนพูดรออยู่ สี่ คนเลยนะครับ ก็เริ่มจากผมก่อนเป็นตัว Origin Property นะครับ อันนี้ก็เป็น paper Reinitiate นะครับ ก็ Ori เนี่ยตอนนี้น่าจะเป็น บริษัทที่มี story ให้เล่นในกลุ่มอสังหาน่าจะมากที่สุดเลยนะครับ เนื่องจากในช่วงตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยเขาได้ประกาศลงทุนในธุรกิจใหม่หลายธุรกิจนะครับ แต่ว่าอันนี้เราผมจะขออนุญาตเริ่มจากตัวผลประกอบการของ เอ่อ core business ก่อนนะครับ ก็ในไตรมาสสองเนี่ยเราคาดกำไรสุทธิอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบแปด ล้านบาทนะครับ เติบโตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ก็ถึงแม้ว่าเราจะคาดตัวยอดโอนกรรมสิทธิ์ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ย แต่ว่ากำไรสุทธิจะได้แรงหนุนจากการที่ Origin ไป sign เจ วี กับ partner ใหม่นะครับ ก็ในช่วง คิว สอง เนี่ยเราคาดว่ามี สอง โครงการด้วยกัน อันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็น ข่าวที่ประกาศมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็ Origin ไป sign กับทาง โตคิวแลนด์นะครับทำตัว วันพญาไทนะครับมูลค่าโครงการ สามพันหกร้อย ล้าน เวลามีการ sign เจ วี เนี่ยบริษัทก็จะ book ตัว share premium เข้ามานะครับเราคาดในไตรมาสนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบห้า ล้านบาทนะครับ แล้วตอนที่เขามีการ sign เจ วี ใหม่เนี่ย ก็จะมีค่าบริหารโครงการที่เพิ่มมากขึ้นอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็คาดว่าในไตรมาสนี้ก็จะเติบโตขึ้นอย่างมีสำคัญเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ สำหรับตัว Pre-sale นะครับในไตรมาสสองบริษัทก็รายงานออกมาที่ แปดพัน ล้านบาทนะครับก็สูงสุดในรอบ เจ็ด ไตรมาสเลยทำให้ตัว Pre-sale ครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน โตขึ้นกว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year เลยนะครับแต่ว่าที่น่าจับตามองเนี่ยคือแนวสูงเนี่ย จะเป็นการฟื้นตัวจาก low base ในปีที่แล้วนะครับแต่ตัวแนวราบเนี่ยที่เขาเพิ่งมุ่งเน้นการขยายตัวมาในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับผลประกอบการ Pre-sale ล่าสุดก็เติบโตขึ้นกว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ สองปี ซี เอ จี อาร์ เลยนะครับก็ถือว่าโดดเด่นแล้วก็ทำได้ดีมากๆตามเป้าหมายของบริษัทนะครับสำหรับแนวโน้มในช่วงของ Pre-sale ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเราคาดว่าจะทำเอ่อจะทรงตัวถึงเติบโตเล็กน้อยนะครับจริงๆควรจะเติบโตโตเยอะกว่านี้แต่ว่าโดนผลกระทบของโควิด สิบเก้า ระลอกสามเข้าไปนะครับก็ทำให้เราคาดว่า ยอดเปิดตัวโครงการใหม่ที่จะเติบโตขึ้นประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ half on half อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยอาจจะเป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนตัว Presale ให้ทรงตัวได้นะครับ สำหรับแนวโน้มผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังเราคาดว่าน่าจะโดดเด่นนะครับช่วงครึ่งปีแรกก็ เนื่องจากในช่วง คิว สาม เนี่ยก็จะมีการรับรู้รายได้จากตัวโครงการแนวสูงใหม่ๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ใน backlog ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับก็แบ่งเป็น non เจ วี เจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็ตัว เจ วี ที่ สี่พัน ล้านนะครับก็แต่ว่าสำหรับแนวโน้มการเติบโตของปีหน้าเนี่ยจะเป็นภาพของคอนโด เจ วี เป็นหลัก นะครับปีนี้จะเป็นตัว non เจ วี นะครับปีหน้าเนี่ยเราคาดว่าตัว เจ วี จะทำให้กำไรจากส่วนเอ่อส่วนแบ่งกำไรจากธุรกิจร่วมค้าเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน นะครับเราคาดปีนี้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท นะครับ สำหรับตัวธุรกิจใหม่ที่บริษัทประกาศเข้าลงทุนเนี่ยก็มีอยู่ สี่ ธุรกิจหลักด้วยกันนะครับตัวแรกก็จะเป็น Logistics Center อันนี้ก็ทำกับ เจ ดับเบิลยู ดี นะครับโครงการแรกก็เนี่ยเริ่มก่อสร้างไปแล้วในช่วงปลาย คิว สอง นะครับธุรกิจที่สองคือตัวธุรกิจ Healthcare นะครับก็มีทางด้านเสริมความงามคลินิกเสริมความงามนะครับแล้วก็มีศูนย์สุขภาพอันนี้ก็อยู่ระหว่างการ ก่อสร้างแล้วนะครับก็คาดว่าจะเริ่มเปิดตัวเปิดให้บริการได้เนี่ยในช่วงปีหน้าเหมือนกันนะครับธุรกิจที่สามจะเป็นตัว เอ เอ็ม ซี นะครับอันนี้ก็เป็นการต่อยอดจาก จุดแข็งของบริษัทนะครับคือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ manage พวก เอ็น พี เอ เอ่อเป็นต้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการขออนุญาตจากทางธปท.อยู่นะครับแล้วก็ถ้าหากได้รับอนุญาตในช่วง คิว สาม นี้นะครับแล้วก็คาดว่ารายได้เนี่ยก็จะเริ่มมาในช่วงต้นปีหน้าเหมือนกันนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวพลังงานสะอาดนะครับอันนี้ก็เป็น เจ วี กับทางการกุลนะครับก็จะเริ่มการที่ ติดตั้ง Solar Rooftop ในโครงการต่างๆของ Origin นะครับ ถึงไปจนตัว อี วี Charger ในอนาคตเลย นะครับ Upside จากสี่ธุรกิจนี้นะครับเราก็ยังไม่รวมไว้ในประมาณการเลยนะครับเนื่องจากรอความชัดเจนของแผนการดำเนินงานแล้วก็โครงสร้างรายได้ก่อนนะครับว่าคาดว่าจะเห็นความชัดเจนเนี่ยในช่วงหลัง Analyst Meeting คิว สอง นี้เลยนะครับ ในเชิง valuation นะครับก็ Origin ในปัจจุบันเนี่ยเทรด พี อี กลางปีหน้าอยู่ที่เพียง หกจุดแปด เท่าเท่านั้นเองนะครับก็เป็น พี อี ของกลุ่มอสังหาเลยนะครับแต่เรามองว่าตัว Origin เนี่ยหลังจาก เข้าลงทุนในธุรกิจใหม่ๆนะครับก็ที่มีศักยภาพการเติบโตเนี่ยค่อนข้างเด่นเนี่ยน่าจะทำให้ Origin ในระยะยาวนะครับก็ควรจะไปเทรด พี อี ที่สูงกว่าอสังหาริมทรัพย์ทั่วไป นะครับอันนี้ก็เป็น upside risk นะครับส่วนอีก upside risk หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการ spin off ตัว Britannia เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์คาดเห็นความชัดเจนในช่วง ครึ่งปีหลังนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น upside risk ที่ยังไม่รวมในประมาณการอีกเช่นกันนะครับแล้วก็เริ่มต้นคำแนะนำซื้อนะครับเป้าหมายกลางปีหน้าอยู่ที่ สิบบาทห้าสิบสตางค์นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันด้วยคุณปิงครับ
ครับเดี๋ยวมาต่อกันที่กลุ่มพลังงานและก็ปิโตรเคมีนะครับวันนี้ของผมมีสรุปคาดการณ์งบไตรมาสสองนะครับก็ใน paper เนี่ยผมจะมีรายละเอียดนะครับว่างบตัวไหนเนี่ยกำไรสุทธิเท่าไหร่นะครับกำไรปกติเท่าไหร่ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมีการ preview แยกรายตัวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับภาพรวมงบไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับตัวของ กำไรเนี่ยยังเห็นการเติบโตนะครับแต่ว่าเริ่มมีสัญญาณที่จะชะลอลงนะครับเราคาดกำไรสุทธิรวมที่ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับเติบโตกว่า สอง เท่าตัว year on year เนื่องจากว่าเป็นฐานต่ำในปีที่แล้วนะครับเนื่องจากว่า เขาอยู่ในช่วงของการควบคุมการแพร่ระบาดแบบ full lockdown นะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกับ Q on Q เนี่ยลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการลดลงครั้งแรกในรอบ ห้า ไตรมาสนะครับสาเหตุหลักมาจากเรื่องของกำไรสต็อกน้ำมันที่ลดลงไตรมาสนี้ผมคาดอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับก็เทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยกำไร สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับก็สอดคล้องกับทิศทางราคาน้ำมันดิบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่าไตรมาสที่แล้วนะครับเพราะว่าไตรมาสนี้เนี่ยทางกลุ่ม โอเปก มีการผ่อนปลนมาตรการลดการผลิตรวมทั้งทางซาอุเนี่ยก็มีการยกเลิกตัวการตัวมาตรการลดการผลิตแบบสมัครใจนะครับคราวนี้ถ้าเกิดวิเคราะห์ที่ผลการดำเนินงานปกติเนี่ยผมคาด อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับก็เติบโต วาย โอ วาย จากฐานต่ำแต่ถ้าเกิดเป็น คิว ออน คิว เนี่ยก็เติบโตได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสาเหตุหลักก็มาจากตัวของปิโตรเคมีที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับเช่นตัวของ พี ที ที จี ซี ตัวปูนใหญ่ตัว ไอ วี แอล นะครับแม้ว่าสเปรดปิโตรเคมีไตรมาสนี้เนี่ยจะปรับตัวลงตั้งแต่ช่วงกลางไตรมาสแต่ว่าก็ได้ margin เนี่ยยังอยู่ที่สูงนะครับเพราะว่าได้ประโยชน์จากตัวราคาขายที่ยังมี lag time อยู่นะครับส่วนธุรกิจที่ยังถูกกดดันเนี่ยก็เป็นธุรกิจปั๊มน้ำมันนะครับเช่นตัวของ โอ อาร์ ตัวของ พี ที จี แล้วก็ธุรกิจโรงกลั่นเช่นตัวของ เอส พี อาร์ ซี นะครับเพราะว่าได้รับผลกระทบจาก การแพร่ระบาดรอบใหม่ในประเทศแล้วก็ต้นทุนน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ คราวนี้ Outlook นะครับก็ Outlook ในไตรมาสที่สามเนี่ยผมคาดว่าผลประกอบการยังมีการขยายตัว วาย โอ วาย นะครับแต่ว่า คิว โอ คิว เนี่ยน่าจะยังลดลงอยู่นะครับเพราะว่าการแพร่ระบาดของสายพันธุ์เดลต้ารอบใหม่แล้วก็เรื่องของ supply น้ำมันจาก โอเปก ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้คาดว่ากำไรสต็อกน้ำมันในไตรมาสสามเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นนะครับธุรกิจปิโตรเคมีจะลดลงเพราะว่า spread เนี่ยปรับตัวลงเพราะว่าถูกกดดันจากกำลังการผลิตใหม่นะครับส่วนธุรกิจโรงกลั่นก็ยังฟื้นตัวได้ช้าเพราะว่ามาตรการควบคุมการเดินทางแล้วก็ต้นทุนน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับ คำแนะนำในเชิงของการลงทุนในระยะยาวเนี่ยเรายังชอบหุ้นโรงกลั่นอยู่นะครับเช่นตัวของไทยออยล์กับบางจากซึ่งจะมีความน่าสนใจในปีหน้านะครับเนื่องจากเรามองว่าตัวโควิดเนี่ยน่าจะเริ่มคลี่คลายไปในช่วงปลายปีนี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยงบไตรมาสสามที่ยังไม่ดีนะครับแล้วก็ข่าวรายวันเกี่ยวกับการแพร่ระบาด โควิดที่เร่งตัวขึ้นทั่วทั่วโลกเนี่ยก็จะกดดัน sentiment ในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเชิงกลยุทธ์เนี่ยมองว่ายังไม่ต้องรีบเข้าลงทุนนะครับสำหรับนักลงทุนระยะยาวเนี่ยอาจจะทยอยสะสมหุ้นโรงกลั่นช่วงหุ้นอ่อนตัวนะครับส่วนนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยยังไม่ต้องรีบเข้าลงทุนนะครับซึ่ง ก็อาจจะพักเงินนะครับในหุ้นที่งบไตรมาสสองดีแล้วก็มีเงินปันผลงวดครึ่งปีแรกสูงอย่างตัวของ พี ที ที จี ซี กับตัวของปูนใหญ่นะครับอันนี้คือตัวของกลุ่มพลังงานและก็ปิโตรเคมีนะครับสั้นๆนิดนึงนะครับ มาต่อกันที่ตัว earning result ของตัว THCOM นะครับพอดีคุณสุภชัยติดประชุมนะครับก็ THCOM เนี่ยรายงานงบไตรมาสสองออกมาขาดทุนสี่สิบเอ็ดล้านบาทนะครับมามีเรื่องของรายการพิเศษนะครับถ้าเกิดหักรายการพิเศษออกไปเนี่ยขาดทุนปกติอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งล้านบาทก็ลดลงทั้ง Q on Q และ Year on Year ต่ำกว่าคาดนะครับส่วนแนวโน้มไตรมาสสามเนี่ยคุณสุภชัยมองว่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าเรื่องของดาวเทียมสัมปทานเนี่ยจะเริ่มหมดอายุทำให้ค่าเสื่อมราคาเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับสิ่งที่ต้องติดตามนะครับคือเรื่องของการประมูลสิทธิ์บริหารวงโคจรดาวเทียมปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับซึ่งจะทำให้การดำเนินธุรกิจเนี่ยมีความต่อเนื่องนะครับโดยคุณสุภชัยมองว่าประเด็นนี้สำคัญกว่าผลประกอบการนะครับก็เลยยังคงคำแนะนำซื้อราคาเหมาะสม สิบสามบาทแปดสิบ ครับผม
ครับมาต่อกันที่ตัว AJ เลยนะครับ วันนี้เรามีออกตัว Paper Preview ผลประกอบการ คิว สอง ของ AJ นะครับแล้วก็เรามีการปรับประมาณการด้วยโดยเราคาดกำไรปกติของ สอง คิว หกสี่ เนี่ยที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองล้านบาท ซึ่งตรงนี้ก็เติบโตจากเงินบาทที่ ค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงในช่วงครึ่งปีแรกนะครับทำให้ยอดขายทำให้รายได้ต่อหน่วยเพิ่มขึ้นแล้วก็ปริมาณขายรวมที่เพิ่มขึ้นตามอุปสงค์ที่ยังคงอยู่ในระดับสูงโดยเราคาดอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยที่ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คือ ทรงตัว คิว ออน คิว เลยครับเพราะว่า จากเดิมเนี่ย เอ่อ spread ของโพลีเอทิลีนน่ะอยู่ในระดับสูงแต่ว่ามันปรับตัวลงมานิดหน่อยแต่ว่าก็สวนทางกับ spread ของฟิล์มประเภทโพลีโพรพิลีนซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มันออฟเซตกันก็ทำให้อัตราอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยยังคงอยู่ในระดับเดิม โดย รายได้ ส่วนค่า เอส จี แอนด์ เอ ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็ตามปริมาณขายที่เพิ่มขึ้นนะครับโดย หากกำไรออกมาตามคาดเนี่ยมันก็จะทำให้กำไรครึ่งปีแรกเป็นสัดส่วนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการเราโดยใน ปีนี้นะครับเราปรับประมาณการขึ้นเป็น ห้าร้อยหกสิบสามล้านบาท ก็จากราคาวัตถุดิบที่ตอนนี้ปรับตัวลงมาแล้ว จาก ช่วงที่มันขึ้นไปพีคอยู่ในระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญต่อตันนะครับในช่วงเดือนมีนาถึงเมษายนแต่ว่าตอนนี้มันก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถปรับราคาขายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นรวมถึงว่าปริมาณฟิล์มที่มีการนำเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ย น้อยเพราะว่าในแต่ละประเทศที่มีการผลิตฟิล์มก็มี domestic demand ของแต่ละประเทศอยู่แล้วทำให้มี ปริมาณฟิล์มในตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างต่ำดังนั้นบริษัทในไทยเนี่ยก็เลยหันมาใช้บริการของ บริษัทที่ผลิตฟิล์มในประเทศแทนซึ่งตรงนี้ก็ AJ ก็เป็นผู้ขายรายค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว ทำให้ตรงนี้เนี่ยก็ ปริมาณขาย ของปีนี้ก็จะเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ถ้าพูดถึงในแง่ของความเสี่ยงด้านผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยก็ AJ มีลูกค้าส่วนใหญ่ที่เป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารซึ่งตรงนี้มันก็จะมี ความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องทำให้มีความเสี่ยงตรงนี้ความเสี่ยงที่จะถูกปิดโรงงานเนี่ยค่อนข้างน้อยครับ โดยสำหรับปีหน้านะครับเราก็ปรับประมาณขึ้นเช่นเดียวกันแต่ว่า จะมีประเด็นเล็กน้อยก็คือ การแพร่ระบาดของโควิดในเวียดนามเนี่ยทำให้การเปิด เจ วี กับกลุ่มปูนใหญ่ในเวียดนามเนี่ยต้องเลื่อนออกไป ประมาณเป็นปี สองห้าหกหกแทนนะครับแต่ว่าก็จะถูกทดแทนด้วยการเพิ่มกำลังการผลิตในโรงงานแห่งที่สองของ AJ ซึ่งมีการสั่งเครื่องจักรเข้ามาแล้วโดยจะเพิ่มเครื่องจักร เพิ่มกำลังผลิตได้เนี่ยประมาณ แปดจุดเจ็ด หมื่นตันต่อปีนะครับซึ่งก็มีกำหนดการส่งมอบเนี่ยก็ ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกเป็นต้นไปครับ โดยเราได้ โดยเราปรับราคาเหมาะสมเนี่ยเป็นที่ ยี่สิบสาม บาทต่อหุ้นนะครับอิง P เอ่อ price per book ที่สองเท่าเช่นเดิม โดยในปัจจุบันเนี่ยบริษัทก็อยู่ในระหว่างการ ยื่นคำร้องต่อกรมการค้าต่างประเทศให้มีการประกาศใช้มาตรการป้องกันการทุ่มตลาดนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ฟิล์มพลาสติก บี โอ พี พี ซึ่งตรงเนี้ย เดิมอ่ะมีกำหนดจะได้ข้อสรุปในช่วงนี้แต่ว่าการแพร่ระบาดของโควิดทำให้มีการขยายระยะเวลาออกไปซึ่งตรงนี้ก็เราคาดว่า จะได้ข้อสรุปภายใน ไตรมาสแรกของปีหน้าครับโดยเรายังโดยเราปรับคำแนะนำขึ้นเป็นซื้อนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็มาต่อในส่วนของ Commerce นะคะ เราได้รวบรวมตัวเลขประมาณการของไตรมาสสองนะคะ ซึ่งตรงนี้มีบริษัทที่ประกาศผลประกอบการออกไปแล้ว สอง แห่งคือ Global กับ Home Pro นะคะ นี่มาดูกันก็คือเรื่องของไตรมาสสอง เราประเมินตัวกำไรโดยรวมของ บี เจ ซี ซี พี แอล ซี อาร์ ซี ดูโฮม แล้วก็ สอง บริษัทร่วมกันเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าจุดหก พันล้านบาทนะคะ ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรายไตรมาส แต่ว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับรายปีนะคะ ก็ ผลกระทบที่ทำให้เห็นผลประกอบการเนี่ยดีขึ้นรายปีก็เป็นผลมาจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ทางกลุ่มเนี่ยมีเรื่องของการล็อกดาวน์ในเบื้องต้นของโควิด สิบเก้า ที่มีการระบาดเข้ามา ก็ทำให้มีการปิดล็อกดาวน์ไปเดือนครึ่งนะคะ ทั่วประเทศ ก็ส่งผลกระทบต่อผลประกอบการในช่วงเดียวกันของปีก่อนที่อ่อนตัวลงนะคะ สำหรับไตรมาสนี้ก็อาจจะมีเรื่องของตัว ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เข้ามาในช่วงของเดือนเมษายนนะคะทำให้กำลังซื้อเนี่ยอาจจะอ่อนตัวไปในช่วงของเมษาถึงพฤษภานะคะ สำหรับบริษัทที่เห็นผลประกอบการที่เอ่ออาจจะแตกต่างจากกลุ่มนิดหนึ่งคือตัว ซี อาร์ ซี มีมี earning ติดลบที่ สามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะคะก็ลดลงจากไตรมาสที่แล้วที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทแต่ว่าดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ติดลบ สองพันห้าร้อย นะคะเป็นเพราะว่าเอ่อ ไตรมาสนี้บริษัทมีผลกระทบจากเรื่องของโควิด สิบเก้า พอสมควรนะเข้ามาในช่วงของกลางเมษาจนถึงพฤษภานะคะก็ทำให้เรื่องของตัว revenue หรือรายได้เนี่ยเอ่อลดลงแล้วก็เรื่องของตัวรายได้อื่นๆที่เกิดจากการจัดอีเวนต์ก็ปรับลดลงด้วยเช่นกันนะคะ ก็ ภาพรวมของ earning นะคะมาต่อในส่วนของเอ่อตัว Same Store Sale นะคะเรื่องของตัว Same Store Sale ของไตรมาสสองเนี่ยเป็นบวกที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อพลิกเป็นบวกเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วที่ติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนหนึ่งก็ได้ปัจจัยหนุนจากฐานต่ำเนื่องจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ย Same Store Sale ของไตรมาสสองของปีที่แล้วเนี่ยติดลบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยเฉลี่ย สำหรับ บริษัทที่เห็น Same Store เป็นบวกนะคะในช่วงของไตรมาสนี้เยอะหน่อยก็คือตัวดูโฮมนะคะบวกที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปลายปีแล้วก็ Global บวกที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็สินค้าเพื่อการก่อสร้างและซ่อมแซมยังทำได้ดีอยู่จากปัจจัยหนุนเรื่องของงบประมาณภาครัฐนะคะรวมถึงปัจจัยจากราคาเหล็กที่ขยับขึ้นมา ขณะที่ตัว Same Store ในกลุ่มของธุรกิจอุปโภคบริโภคนะคะ Same Store อาจจะไม่โตมากเท่าไหร่นะอย่างตัว ซี พี แอล หรือ บี เจ ซี นะคะ มาดูเรื่องของข้อมูลการล็อกดาวน์ที่เพิ่มขึ้นใน ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะจากเดิมเอ่อสิบสาม จังหวัดนะคะก็เราเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าเทียบกับสาขาที่มีผลกระทบนะคะเอ่อก็โดยรวมเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ราว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าจะผลกระทบมากหน่อยก็คือในส่วนของตัวห้างสรรพสินค้า ซี พี เอ็น กระทบ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ซี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยในการปิดตรงนี้ก็จะมีส่วนที่สามารถที่จะขายสินค้าได้อยู่นะคะโดยห้างสรรพสินค้าเนี่ยสามารถขายในส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ตร้านยาและเวชภัณฑ์นะคะแล้วก็ร้านอาหารสามารถ Delivery ได้ถึง สองทุ่มนะคะ ส่วน ซี อาร์ ซี เองก็จะมีธุรกิจคือไทยวัสดุสามารถที่จะขายสินค้าซ่อมแซมได้อยู่ส่วน Family Mart กับ Tops ก็เปิดตามเวลาตามตัวร้านค้าสะดวกซื้อนะคะ ก็สำหรับ ตัว Same Store ที่ค่าผลกระทบน้อยก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม Home Improvement นะคะอย่าง Home Pro ก็กระทบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะดู Home สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ Global ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าสามารถ จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับการก่อสร้างและซ่อมแซมได้ ส่วน ซี พี แอล เองนะคะมีผลกระทบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ยังเปิดปิดเป็นเวลาห้ามจำหน่ายช่วง สองทุ่มถึงตีสี่สำหรับ แมคโคร กับ Lotus เนี่ยยังสามารถขายสินค้าอาหารและเพื่อการยังชีพได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ในแง่ของการผลกระทบก็จะมีการขายสินค้าได้ในบางส่วนแล้วก็ในบางส่วนก็ยัง มองว่าในเรื่องของการขายสินค้าที่เป็นอาหารสดหรือว่าเพื่อการยังชีพยังสามารถขายได้ดีอยู่นะคะ สำหรับแนวโน้มนะคะ เอ่อ ในระยะถัดไปของไตรมาส สาม เราก็มองว่าน่าจะเห็นผลกระทบที่มากกว่าเมื่อเทียบกับไตรมาส สอง นะคะ เพราะว่าเรื่องของการล็อกดาวน์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงของไตรมาส สาม ด้วยนะคะ แล้วก็คงต้องติดตามในเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะ แล้วก็เรื่องของการฉีดวัคซีนว่ามีความคืบหน้าแค่ไหนนะคะ ซึ่งก็ต้องอาจจะมีผลในเรื่องของมาตรการภาครัฐในระยะถัดไปนะคะ ว่าจะมีจำนวนวันที่มีการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่า เอ่อ มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นก็อาจจะมี เอ่อ เรื่องของการผ่อนปรนในบางเรื่องนะคะ ก็สำหรับหุ้นที่เราแนะนำนะคะ ก็ เอ่อ หุ้นแนะนำก็จะเป็นตัว บี เจ ซี นะคะ มองเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภค พวกขนมสบู่กระดาษทิชชู่ยังเป็นสินค้าพื้นฐานที่ยังขายได้นะคะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งคือปัจจัยหนุนจากการขายสินค้าเวชภัณฑ์จากชุดตรวจโควิด สิบเก้า แล้วก็กลุ่ม Home Improvement ก็มีผลกระทบน้อยกว่ากลุ่มนะคะ ดูโฮมกับ Global ก็ยังเป็นทางเลือกที่ยังเห็นอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของการสินค้าก่อสร้างและซ่อมแซมเนี่ยก็ยังสามารถดำเนินการได้อยู่นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ